ภาษาสวีเดนเป็นภาษาที่มีการออกเสียงยาก เพราะมันมีเสียงหนึ่งคือเสียง เป็นเหมือนขากเสลดก็คือ มันแบบ อย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งในกลุ่มคำที่มันต้องออกเสียง นี้ก็คือ S K J S K J เนี่ย เวลาเราจะออกเสียงออกเสียง แล้วครูก็จะยกตัวอย่างให้สามคำนะคะ คำแรกก็คือคำที่แปลว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ เราจะออกเสียงว่า คุตตะ คุตตะ บางเขตเรียกว่าโคตตะ โคตตะ แล้วแต่นะคะ แต่โดยมากจะออกเสียงกันว่า คุตตะ นะคะ เสื้อเชิ้ต ต่อไปคำที่สองนะคะ แปลว่ายิงค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า คูตะ คูตะ นะคะ แปลว่า ยิงค่ะ คูตะ นะคะ ต่อไปคำที่สามนะ แปลว่าเหมือนประมาณว่าเราขับรถไปส่งคนนู้นคนนี้หรือเราไปส่งลูก หรือเราไปส่งสามีไปส่งภรรยาไปทำงานอะไรก็ว่าไปนะคะ จะออกเสียงว่า คุตซะ คุตซะ สามคำนะคะ นี่คือตัวอย่างของการที่สะกดด้วยตัวอักษร S K J ค่ะ ลองฝึกซ้อมกันดูนะคะ แล้วจะดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ต้องออกออก เอ้ย ต้องออกเสียงว่า นะคะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณฝึกแล้วอาจจะยังไม่ได้นะคะ คุณสมัครเรียนกับครูบี่บี๋ได้นะคะ ตอนนี้ครูบี่บี๋มีคอร์สสอนนะคะ ทั้งเป็น private นะคะ ส่วนตัวนะคะ แล้วก็สอนแบบเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ สอนสดกลุ่มเล็กๆนะคะ หรือจะสอนแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ คุณดูผ่านไลฟ์ที่ครูบี่บี๋สอนเลยนะคะ ก็มาลองสมัครเรียนกับครูบี่บี๋ได้เลยค่ะ ตอนนี้เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ครูบี่บี๋ลดราคาพิเศษเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของครูบี่บี๋ค่ะ คุณได้ราคาพิเศษแน่นอนนะคะ แล้วมันเป็นการที่คุณจะสามารถลงทุนกับตัวเองเพื่อให้คุณพัฒนาตัวเองในเรื่องภาษานะคะ อย่ารอช้าค่ะ อยากพัฒนาตัวเอง อย่ารอช้าก่อนจะสายเกินแก้ รีบสมัครเลยนะคะ ครูบี่บี๋รออยู่ค่ะ ทัก ไลน์ แอด แอดครูบี่บี๋นะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ